เสียงใครมาหาอะไรวะนี่วะ ออกออกบ่ อีออกออกมันดูไตวะเบิ่งหลังบ้านกันนะเร็ว หลังบ้านกันนะเร็ว ไปเบิ่งกันนะมีบ่หลังบ้านนั่นน่ะ มีบ่ บ่เห็นท่านบ่ ออกออกมาได้ไทยเนาะนี่ เอ้าชีหมอกเข้ามาหนังชีหมอก โอ้ยมาหลังบ้านนี่ปั้นยังไร เบิ่งไรตึงเฮ็ดอีหนังกินมื้อนี้ คืนมันว่าแต่นึ่งปลาตอนเช้า เบิ่งก่อน ตึงนึ่งอีหนังมื้อนี้โอ้ย มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็ดอกแคแล้วก็หมากแค เบิ่งปลาได้ตึงกันนะ อึ๊บ ว้าว มีมันแก้วพร้อม ปลาหลาด อุ้ยไอเขากล้อง ไอเขาเล่นกล้อง โอ้ยปั่นมันถ่ายหนังนี่ ฮะ ถ่ายออกออกบ่เดี๋ยวสิหาพาหามัน เบิ่งกับเขาได้ตึงก่อน มีปลานางครับ ปลานางแล้วก็ปลาหลาด ปลากด แล้วครับนี่แหละครับปลาหนัง แม่มักซื้อมาหนึ่งมันแซ่บ ใส่มันแก้วพร้อมสูตรนี้ นึ่งผักข้างบน นึ่งให้ปลาสุกก่อนแล้วผักใส่ครับสูตรแม่ แต่แม่มักเฮ็ดแจ่วบักกอกแจ่วพริกจี จีพริกสดๆเราไปตำกินกับนึ่งปลา เอ้าเซ็งแล้วซั่นบ่ หาแล้วดมหาแล้ว หาแล้ว อยู่ไสวะ ฮะ อยู่ไส อีโอ้โอ้ตู้ดูอยู่ไสวะ ฮะ ไอ้ตัวปั้นอยู่ทางหลังนี่บ่อยู่ทางหลังนี่ตัวปั้นนี่บ่ ฮะ ไป ไปแล้วนี่ช่องมึงอีหนังใต้บนโต๊ะนั่น ไป <laughs> ฮะหายตึงมาเร็ว เด้อ มาเด้อ มาเด้อ เอามาเร็ว มาเร็ว มาเร็วเด้อ เจอกับไอ้โคกออกไหมนั่น ไอ้ออกไหม
เออเจ็บขาเด้
เออ หาได้ตึงผีแล้วนะไม่ตึงพี่ ไม่ตึงพี่
แม่กะสิเศร้าๆไข่
ว้า
ตะกี้นะโอ้ยบีบใจกับบัวซาเด้
กำลังขี้ดื้อแล้วบ่ ใช่
ต้องกินข้าว
ไม่ใช่บ่มีแล้ว
ไอ้ลูกกูกัดแน่นตัวเนาะ
กัดแล้วมันขี้ลื้อ
ลูกกูกัดจักบาทเนาะโอ้ให้มาลากัดเนี่ยมาตัว ว่าบอกหาเมีย
ว้า
ให้เมียบอกว่าลูกว่า
เล่น
แต่พอนั้นพาไปก็มาเรียกขาเมียนี่เมียบอกพอพาไป
ไอ้มันรู้ไตว่ะ ไหน ไอ้พ่อก็บ่เห็น
อีน้อง มันลูกกันพ่อเด้
มาแล้วครับ <laughs> ทำเสา <laughs> ทำเสาเติงวะ <laughs> แล้วเก็บแล้ว
ลูกกัดบาดแม่
เก็บแล้ว เก็บแล้ว
เมียมัน
<laughs> บ่มาเลยมาถึกเสา อ้อ พอแล้วที่เจ็บหยอกกันที่เจ็บอีก